สวัสดีนักศึกษากศนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขามทะเลสอ ภาคเรียนนี้ก็เป็นภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็อยากให้นักศึกษา ที่ เป็นนักศึกษา ที่เข้ามาเรียนในภาคเรียนนี้เนี่ยได้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการที่ จะเรียนเพื่อพัฒนาตนเองเนี่ยไปอีกระดับหนึ่ง นะคะ แล้วก็กศน.อำเภอขามทะเลสอของเรานะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ ทุกคนทุกวัย ทุกฐานะ ให้เข้ามาเรียนกับเรา แต่สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องมีนั่นคือความตั้งใจที่มุ่งมั่น แล้วก็ความมีวินัยในตนเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยสำเร็จในการศึกษาในครั้งนี้ นะคะ นอกจากที่นักศึกษา จะ มาสมัครเรียนนะคะ นักศึกษาต้องได้มีความ คุ้นเคยรู้จักกับ คุณครู นะคะ เรียกง่ายๆก็คือครูประจำชั้นของเราอะนะคะ นอกจากครูประจำชั้นแล้วเพื่อน นะคะ เพื่อนที่อยู่รอบตัวเรา นะ ทั้งที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเราและอยู่นอกกลุ่มกับเรา นะคะ ทั้งนี้เนี่ย นักศึกษาจะได้พัฒนาตนเองไปพร้อมๆกับการเรียนรู้ นะคะ ทำไมถึงบอกว่าการที่นักศึกษาเนี่ยจะได้มีความสัมพันธ์ติดต่อกับคุณครูกับเพื่อนๆเนี่ยจึงมีความสำคัญ นะคะ ซึ่งเป็นทักษะความ สัมพันธ์นี้เนี่ยนักศึกษาจะได้ใช้นะคะในการดำเนินชีวิต ใน ชีวิตประจำวันและชีวิตการทำงานด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่นักศึกษาเนี่ยได้ออกมาเรียนในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยตักตวงความรู้และประสบการณ์ที่กศน.อำเภอขามทะเลสอเนี่ย ตั้งใจมอบให้กับนักศึกษา นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูจะเตรียมให้นักศึกษา ในการเรียนการสอนเนี่ย ทั้งนี้ก็เพื่อ ให้นักศึกษาเนี่ยได้มีคุณภาพเตรียมพร้อมให้นักศึกษาเนี่ยจะก้าวไปสู่โลกใหม่ของนักศึกษา ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะคะเพราะการศึกษาเนี่ยจะเป็นประตู ให้นักศึกษาเนี่ยก้าวไปสู่อนาคตใหม่ ที่นักศึกษาเข้ามาเรียนในครั้งนี้มันเป็นแค่การศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ คนไทยทุกคน พึงได้รับ แต่นักศึกษาอาจจะมีความจำเป็นนะคะอาจจะมีความจำเป็นที่ไม่สามารถเรียนในระบบได้อย่างต่อเนื่องนะคะนักศึกษาก็อาจจะได้พักไว้ช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาเรียนกศน.กับเรา ซึ่งกศน.ก็เป็นการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ยืดหยุ่น ให้กับนักศึกษาในทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นด้านหลักสูตรด้านจัดการเรียนการสอนแต่ทั้งนี้กศน.ก็มีรูปแบบมีระบบระเบียบ ดังนั้นอยากให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจว่าเมื่อนักศึกษาเข้ามาเรียนกับกศน.แล้วเนี่ย ก็ขอให้นักศึกษาเนี่ย ได้ช่วยเหลือตัวเองนะคะมีวินัยในตัวเองที่จะควบคุมอารมณ์และก็พฤติกรรมของเราเนี่ย ให้ เราสามารถที่จะเรียนจนสำเร็จได้ นะเพราะฉะนั้น การมีจุดมุ่งหมายที่แน่วแน่แล้วก็มีวินัยในตัวเองเนี่ยจะนำพาให้นักศึกษาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จในการเรียนในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ อย่างที่เมื่อสักครู่ได้พูดถึงว่านอกจากนักศึกษาจะมีวินัยมีความตั้งใจแล้วนะคะนักศึกษาต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆกับคุณครูอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ การเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่อ่านตำราแล้วก็ฟังคุณครูเท่านั้นยิ่งนักศึกษามาอยู่นอกระบบนักศึกษาเรียนแบบผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ต้องมีความรับผิดชอบตัวเองนะคะนักศึกษาจึงต้อง สร้าง สิ่งที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้ นะนั่นคือความมีวินัยในตัวเอง ทำอย่างไรเราจึงสามารถควบคุมตัวเองนะให้ไปสู่ความสำเร็จนั้นๆได้ นะคะ แล้วก็ อยากให้นักศึกษาเนี่ย ได้ดูตัวอย่าง ของการให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ นะคะ ในภาคเรียนนี้นะคะเรามีตัวอย่างของ นักศึกษา นะคะเป็นศิษย์เก่าของกศน.ซึ่งคณะครูภาคภูมิใจมากนะคะแล้วก็อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยได้ เห็นเป็นตัวอย่างแล้วเอาท่านมาเป็นกำลังใจนะคะนั่นก็คือคุณป้าจิตภักดิ์ แก้วมณีนะคะเรียนกับกศน.อำเภอขามทะเลสอเนี่ยนะคะ มาตั้งแต่ ระดับม.ต้น ม.ปลาย แล้วก็ไปเรียนต่อจนจบปริญญาตรี นะคะ ตอนนี้ท่านสำเร็จปริญญาตรีแล้วในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เห็นไหมคะ ท่านสำเร็จปริญญาตรีเมื่อวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี บางคนอาจจะคิดว่า แก่แล้วจะเรียนไปทำไม แต่ท่านคือตัวอย่างของผู้ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างแท้จริง นะคะ แต่นักศึกษาเนี่ยยังอยู่ในวัยที่จะต้องเจริญเติบโต ยังอยู่ในวัยที่จะต้องทำงาน แล้วทำไมถึงไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษา นะคะ มีตัวอย่างเยอะแยะเลย แต่ คุณป้าจิตภักดิ์เนี่ยเป็นนักศึกษาของกศน.อำเภอขามทะเลสอที่เห็นชัดเจนเลยว่าท่านให้ความสำคัญกับการศึกษา มากๆนะคะ แล้วก็ มีจุดมุ่งหมายที่แน่วแน่ว่าท่านจะต้องจบปริญญาตรีให้ได้ ท่านจะต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานให้ได้ แล้วท่านก็ทำได้ เห็นไหมคะ ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรสายเกินไป แล้วก็ไม่มีใครแก่เกินที่จะเรียน เพราะฉะนั้นอยากให้นักศึกษาเนี่ยได้เอาคุณป้าเนี่ยไว้เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเองนะคะว่า คุณป้าทำได้ ทุกคนก็ทำได้เช่นกันนะ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ การเรียนเนี่ย มีได้หลากหลายเลย นะคะ นอกจากนักศึกษาจะมาเรียนเพื่อให้ได้วุฒิการศึกษาในการที่จะ ไปเรียนต่อหรือไปทำงาน นะคะ นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ตัวเองอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะโลกปัจจุบันที่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ นะคะ นักศึกษาจะต้องเรียนรู้ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญ ซึ่งกศน.ก็มีให้ด้วย ในระหว่างที่นักศึกษาเรียนเนี่ยนักศึกษาจะได้ใช้อุปกรณ์เครื่องมือนะคะ สื่อต่างๆที่ทางกศน.เนี่ยจัดเตรียมไว้ให้แล้ว ดังนั้นก็ขอให้นักศึกษาเนี่ยได้พยายามใช้โอกาสในการเรียนในครั้งนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด นะคะ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันซึ่งกำลังอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยทุกคนต้องมีทักษะนอกจากจะจะมีความรู้ ในการที่จะเรียนแล้วเนี่ยนะคะ นักศึกษาสามารถเพิ่มเติมให้ตัวเองเนี่ยมีทักษะมีความเชี่ยวชาญในด้านอื่นๆ เพื่อพร้อมในการก้าวไปสู่อนาคตใหม่ ก้าวไปสู่การทำงานใหม่ๆ ที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยก้าวหน้าไปได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ อยากจะฝากข้อคิดให้กับนักศึกษา นะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการเรียนนะคะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่ออนาคตที่ดีของทุกๆคนนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความตั้งใจนะคะในการเรียนแล้วก็ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจประสบผลสำเร็จ ในการเรียนอย่างที่ตั้งใจไว้ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือในยุคนี้นะคะ เราต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการรักษาระยะห่างนะคะ ล้างมือนะคะ รักษาความสะอาดแล้วก็อยู่ห่างกัน สอง เมตรด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ